ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมมีรถเกี่ยวน้อยนะรถเกี่ยวเล็กนะครับมานำเสนอนะครับเป็น รุ่น SM120 นะครับราคาถูกย่อมเยานะครับ195,000 บาทนะครับ 0971489523 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวล้อแท็กนะครับเป็นล้อแท็กนะครับสตาร์ทไฟฟ้านะครับมาเบิ่งวิธีการใช้งานนะครับ นี่แหละเป็นของอีกประเทศนึงเขาส่งมาให้ผมนะครับ เครื่องคันนี้เขามีอายุประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ3 ปีโดยประมาณนะครับเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนสีเปลี่ยนอย่างการใช้งานมุมเลี้ยวแคบนะครับคันนี้มุมเลี้ยวแคบ นะครับหน้าบนเนินบนเขานะครับใส่ไดเบิร์ดเนี่ยที่หน้าที่พื้นน้อยๆนะครับมีคันหน้าหลายๆนะครับเหมาะมากๆนะครับแต่ว่าสุมือนี่บ้านเฮากับแปลงไปเป็นหน้าผืนใหญ่เลยล่ะ อัตราการสูญเสียอยู่ประมาณ 2.5 นะครับหน่อยก็ 2.5 นะครับน้ำหนักประมาณ470 โลนะครับ มาจากภาพนะครับจะมีวิดีโอมาให้เบิ่ง นะครับว่านี่คือการใช้งานของมันนะครับ สำหรับผู้มีที่ให้ท่ามัน20-30 ไร่นะครับ ซื้อกันแล้วของเจ้าของก็ไปต่องานของผู้อื่นอีกนะครับงานไหวงานว่านงานรับจ้างอย่างก็ว่าไป นะครับ เป็นรุ่น SM หน้า SM120 หนากว้างอยู่ประมาณ 1.2 เมตรนะครับ 1.2 เมตรนะครับ หลังจากที่เกี่ยวเขาแล้วเขาก็เอาเครื่องม้วนฟางมาม้วนอีกทีนึงนะครับเขาเอาเฉพาะยอดเขาเด้มันสามารถปรับระดับได้ครับสูงต่ำปรับได้ นะครับเป็นราคาสำหรับเกษตรกรทั้งบ้านเฮานะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับเด้อ 0971489523 ครับพี่ออเดอร์นะครับ คุยกันง่ายๆนะครับ บางคนก็ถามมาว่ามีลงอะไรบ่ครับมีครับมีเครื่องยนต์มีแท็กอะไรจริงอะไรทั้งบ้านเฮามันก็มีนะครับแต่ว่ารอแท็กผมก็สินำเขามาเป็นสแปร์ให้นะครับ ก็ยังบ่ทันมีขายในบ้านเฮาดอกตัวนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ใดก็เป็นคนแรกนะครับแต่ว่าส่วนเครื่องยนต์ผมเคยนำเขาเข้ามาแล้วนะครับสมัยรถดำหน้านะ8แถวนั่งขับนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซลสูตรเดียวคือกัน13แรง 13.8 แรง 9.5 HP นะครับมุมเลี้ยวแคบนะครับจริงมันทำความเร็วหลายกว่านี้เลยครับ นี่ผลงานที่ออกมานะครับเขาก็ขาวสะอาดดีอยู่ดอก นะครับก็บ่ขี้ไล่คือรถใหญ่เขาดอกราคามันเป็นดูแลรักษาง่ายย่อมเยาบ่ต้องกลัวติดลมเป็นล้อแท็กสามเหลี่ยมนะครับเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวสตาร์ทไฟฟ้านะครับ เป็นแบบลงถุงนะครับพ่นฟางเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะ เห็นไหมครับจากภาพมันไม่ต้องไม่ได้กลัวลมเนี่ยครับไม่ได้กลัวลมนะครับดูนี่ว่ากลัวลม แต่ย้ำเขาเกี่ยวเขาไม่ได้เกี่ยวลมดอกอันนี้เขาพามาเห็นว่ามันแล่นในหน้าที่มีคนตมในจังน้อยได้นะครับ หน้ามีเกี่ยวน้ำในจังน้อยนะเบื้องข้อมูลพื้นฐานของรถนะครับรุ่น SM120 ใส่เกี่ยวเขาสาลี่เขาเจ้าเขาเหนียวเขาหน้าปังนะครับ เขาดีดนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 12.5 9.2 กิโลวัตต์ระบบสตาร์ทไฟฟ้านะอัตราการสิ้นเปลือง 0.9 ถึง 1.4 นะครับโอ้ยไว้ให้ วิดีโอ โอ้น้ำของประท่านดอกนั่นสนใจสั่งซื้อเข้ามา 0971489523 หรือติดต่อมาทางเมลก็ได้นะครับ หรือลูกค้ามีความประสงค์ให้เรา ให้คำปรึกษาบริการนำเข้าส่งออกสินค้าเครื่อง